สวัสดีครับนี่
ซึ่ง สิเป็นเมื่อแล้ว
น้องปูเพิ่นเอาพริกเหนือ
เพิ่นมีขายพร้อมบ่
มา แมนครับผม
เพิ่นมีขายพร้อม
เดี๋ยวกินลาบเหนือกัน จัดไป
จ้ากินแล้ว
ลาบเหนือครับผมฝักเหนียวๆนี่แหละครับผม เสร็จแล้ว เลือดใส่จักหน่อย
เลือดใส่จักหน่อยสับให้มันเหนียวตุยตุย
นี่เครื่องใน เดี๋ยวเครื่องในนี่เขาจะไป ลวกกันเนาะก็แม่เนาะ
จ้ะเอาเครื่องในสุก
เอาเครื่องในสุก
เดี๋ยวทางเหนือเพิ่นเอาเครื่องในสุกไปล่องคือเฮ็ดคือเพิ่น
นี่ลวกให้เบิดเลยนี่
จ้ะ ตับ
เครื่องตับเครื่องผักขี้ริ้วเนาะ
อีหลิว
นี่ยังก็ลวกๆไปเลยเฉพาะเครื่องในอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอา
พอแล้ว
นี่พริกลาบเฮา
มันสิเผ็ดบ่น้อ
เอา
เอา
เอาละ
โอ้
เบิดหั่นละเบิด
เอามาเลยบ่ไม่
เอาทำนั้นซะก่อนเดี๋ยวมันเผื่อมันเผ็ด ผงนัวจักหน่อย
นัวนิดนึง น้ำปลานิดนึง <laughs>
เขาว่าพริกเหนือมันสิหอม หอมหมักแกว่นเลย
บ่
หมักแกว่น
หอมอีหลีตัวละ หอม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 
ตีมัน ตีมันแตกๆคนว่า
บ่
ตีมันแตกๆเหนียวๆ
เออนี่ก็มันก็เริ่มเหนียวแล้วเด้พ่อ
นั่นล่ะ
โอ้ยน้ำลายแตกหอม <laughs> เออตุ้ยอีหลีตัวละ
ตุ้ยเลย
เออ พริกอันนี้มันคือตุ้ย โอ
เป็นไง้บ่
ยตุ้ยแล้วตุ้ยแล้ว
เอาซิมหรือยัง หรือท่านได้ใส่ขม
ยังไม่ทันได้ใส่ขมแต่ยายน้องขอซิมก่อน
เป็นไร
หอมหอมคักหอมเนี่ย อ่ะเอาอำลำก็พอแล้วนะพ่อเนาะ
แม่น คือจะกินแต่โดนเลยล่ะคือจะกินแต่โดนเลยล่ะ
แซ่บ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  คืออยากจะโดนแล้วแต่ว่า
แต่ว่า
พริกเพิ่นเอามาจำกัดนะ <laughs> ลูกค้าเพิ่นเอามาจำกัดของเพิ่นยายน้องก็เลยบ่กล้าซิม
เฮาก็ บ่มั่นใจนะว่า
เออแม่น
แหล่งที่มาจากไสอะนะ
จ้ะ
ก็เลยบ่ได้เจ็บปูเพิ่นเอา
อันนี้น้องปูเพิ่น
เพิ่น
สั่งมาเพิ่น เอาให้
เพิ่น
ซิม
หูจักแหล่งที่มาแล้วว่านั่นล่ะ
จ้ะ
ว่า
เพิ่นกินประจำ
เจ้านี่แซ่บว่าซั่นเอ้าหอมมา
สามเกลือ พอละพ่อ ผักเท่านี้แหละเนาะ
พอกินแคนๆมื้อนี้
กินแข็งๆ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮามาพบพ่อกันอีกแล้ว
นี่มื้อนี้ได้กินลาบยังพ่อลาบเหนือบ่พ่อ
ลาบเมียงเหนือ
บ่
พริก
หอมหอม
ไปเอาพริกมาเสียดอก
นี่แหละ
ไปขอพริกมัน
ครั้งแรกเออครั้งแรกยายน้องได้กิน
ไปขอน้ำเจ๊ปูเพิ่นเอาให้ เพิ่นว่าพริกเจ้านี่ลำแต๊ๆเพิ่นว่า
<laughs> เออ บ่ มาเด้อจ้ะพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลกินลาบเหนือนำกัน
อ้าว คนอีสานเฮ็ดลาบเหนือลองเบิ่ง
เออ
มันสิคือบ่
แซ่บอยู่
โอ้ย
อืมหอม
เพิ่นว่า
วันนี้เราจะติดใจ
เพิ่นว่า ให้เอาเครื่องในสุกเพิ่นว่าอันที่ทางเหนือ
อืมแซ่บแซ่บ หอม อื
อืม
ม คุยกัน <laughs> อัน
หอมเครื่องของเพิ่นเนาะ
อืมหอมหอมอีหลีพ่อ
อืม
แต่ก่อนบ่กล้ากินเนาะอืม
ดู โอ้โห
แซ่บแซ่บ จิตใจ <laughs> เนาะ อืม แต่ก่อนคือบ่พาลองแหน่
ก็ลองก็แล้วแต่พื้นเพของไผของมันเนาะ
คือจั่งใดคืออยากแหม พอดีกับเจ๊ปูเพิ่นเลยก็เลยเอามาให้ อืม หอม หอมนุ่มๆเนาะพ่อเนาะ
หอมเครื่องเทศเพิ่น
กินบ่แห้งนะพอดีหอม
บ่มันมีบางเจ้าที่กินบ่
บ่
ที่กินมันแห้ง
แม่นแม่น
กินนี่กินบ่ได้เลย
ตอนนั้นลูกค้าให้ยายน้องเฮ็ดให้มันพริกมันกินแห้งนะแต่อันนี้มันหอมนุ่มเลย อื้อหือ ติดใจซะแล้วยายน้อง <laughs> ต้ม
เดี๋ยว ไผอยากก็สิ อาจจะมีประจำร้านนี้ เนาะแม่
อืม อืม โอ้แซ่บ จัง เพิ่นรู้จักหม้องใดแซ่บติ
มันก็ แล้วแต่รูปแบบของการกินนะ บางทีเราก็กินแบบ จานเรา
กินมันออกนุ่มๆเด้อพ่อเนาะ
กินบ่แห้งนะ
จ้ะแบบนี้กินได้สิ้นแซ่บพร้อม
เพราะว่า สำคัญคนอีสานนี่คือ เพิ่นสิบ่มักกินหมากแก่นปานใดเนาะ
มาจ้ะ
คันมันออกแรงเกินไปเพิ่นก็สิบ่มัก ดังนั้น ถือว่า
ถือว่าแซ่บ
เจ้านี้ ผ่าน
ใช้ได้ผ่านผ่านผ่าน เดี๋ยวมื้อนี้คิดอยากก็สิซื้อนำเพิ่นมาอีก
คันลูกค้ามากินก็สิ มีประจำให้ ของแซ่บบ่แซ่บเนี่ยบางทีก็อยู่ที่คนปรุงพร้อมเด้
แม่นจ้ะ
ถ้าปรุงบ่แซ่บก็คือเก่านั่นล่ะ
อืมแซ่บ
ปรุงแซ่บมันก็แซ่บ
เฮาก็บ่ต้องเอาขมแห้งส่ำนี้พอดีแซ่บเนาะพ่อเนาะ
คำนี้ค่อย
อืม
ว่ามันจะไปตัดกินหมักแก่นพอดี
แม่น <laughs>
มันขมแล้วก็สิกินยาก ลาบเนื้อนั่นต้องกินกับซุป ต้มซุป ออกเปรี้ยวๆ เขาเจ้าว่า บ่ต้องขม ลาบบัดนี้ขมได้หน่อย
ใส่กันกับยอดบักกอกแฮ่งเข้ากันคัก <laughs> อืม
อืม
ไปเหนือไปกินลาบเหนือนำเพิ่นได้เสยยายน้องมันแซ่บคันรสแบบนี้มันแซ่บอีหลี
จริงๆแล้วถ้าเนื้อต้องเป็นเนื้อควายเด้อ
บ่
เนื้อควาย
ซุมื้อบ่มีแล้วมั้งพ่อ
มี
บ่
ถ้าเนื้อมันกิน
อืม
เพิ่นนิยมกินเนื้อควายตั่ว บ่กินเนื้องัวคือบ้านเรา
โอ้ยมันตุ๋ยนะ อืม
อืม
ก้อนหูเสือ อืม สดน้ำน้ำ <laughs>
ต้มต้องฮ้อนๆ เขาก็ใบประกอบมาแม่เนาะ
เมือง <laughs> เนี่ย ตุ้ยไปเท่าไรมันก็ติดติดเท่านั้นนะมันตุ้ยเลย
แต่ลาบเนื้อนี่ต้องฟักให้เหนียวๆเลย เหนียวตุ้ยๆไปเลย มันได้เข้ากันเลย
อืม
เผลอๆเราก็เอามาประยุกต์เอา แม่นบ่ ผสมพริกหนึ่งพริกเหนือเข้าไป
อืม
ให้เพิ่น
คนละสูตรคนละสูตร
ให้พ่อพี่น้องมาเฮาแซ่บนำกัน ใครอยากกินแบบใดนะให้เลือกเอา
อืม ว่า กับยอดกอกคือเข้ากันดีแท้
เปรี้ยว มันไปตัดกับ พริกลาบพอดี
คุยเน้นๆคุยเน้นๆจะคำก็ได้พ่อ
พริกลาบเนี่ยเฮ็ดยากเลยเด้เขาเจ้าว่า ไปคั่วไปหยัง
ทำยากอ่ะ
คั่ว
ถั่วบกแกนบ่
อืม
อืม
คั่ว โอ้หลายอย่างตั่วเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ แต่เราซื้อสำเร็จมาเลยนะ
กินเนี่ยมันง่ายๆเนาะ
บ่เพิ่นมีขายอยู่แล้ว
แม่น ก็ต้องเลือกเจ้าที่ห้อง กินได้
อืม บางเจ้าน่ะเราซื้อมาแล้วเราเคยลอง
อืม
มันจัดโพด
กินมันแห้งเกิน แซ่บมาก อืม
เปลี่ยนรสชาตินี่ก็แซ่บดีเด้อพี่น้อง <laughs>
บ่ได้กินจ๊ะๆจักเทื่อ มื้อนี้จ๊ะๆจนอิ่มเลยมื้อนี้ <coughs>
เพิ่งผักเข้ากับหลายรอบ
แม่น มีมื้อนี้แหละยายนงซิมแล้วบ่ได้วางซ้อน มันแซ่บ <laughs> พริกมันแซ่บ
ตัดก็คือตัวที่เขาตัดไป ตัวนี้
มา เป็นจั่งใดฝีมือยายนง แซ่บบ่
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน ฮะ บัดนี้ที่ได้บรรจุลาบเหนือแค่กันในเมนูอีกหนึ่งอย่างใครอยากกิน จัดไป เอาละครับผม สำหรับมื้อนี้ ได้พริกลาบเหนือมาก็เลยจัดไป
จัดเต็มเหนียวเลยมื้อนี้
แซ่บน้ำกัน
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่านะครับหน้าฝนเนาะหน้านี้เนาะ
จ้ะ
ไประวัง ไข้หวัดระบาดในขนาดแม่ห้อยก็ท่านได้ปกติเลยไอ้ก็แยกอยู่
จ้ะ กะ ก่อนจากพี่จากน้องไปกะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ สำหรับมื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยก็ขอตัวกันเลยจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า